ในคลิปนี้เราจะมาสร้างบ้านในเกม The Sims 1 กันนะครับผมในงบ 25,500 ซิมลิออนนั่นเองนะจ๊ะ ก็มาลุยกันเลยแล้วกันนะฮะ ว้าว ในคลิปนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะ เพราะเรามาสร้างบ้านใน The Sims 1 นะจ๊ะ โอเคเนาะก็จะเริ่มสร้าง 25,000 นี่ก็ได้บ้านดีๆอยู่นะ แต่ผมไม่อยากได้บ้านใหญ่ อยากได้บ้านที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์จัดเต็ม อะไรประมาณโน้น ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวขอเริ่มนะครับ แนวยาวไหม บ้านแนวยาว ก็ดีเหรอ หรือประมาณนี้เดี๋ยวขอดูทางเข้าบ้าน จะมีแค่ประตู มันมีประตูแบบ2บานปะไม่มีประตูบานเดียวโอเคซิม1มีประตูบานเดียวนะ ก็จะขยับไปอย่างนี้ เราจะแบ่งโซน จะให้มีชั้น2ดีไหมนะ หรือไม่เอา เดี๋ยวผมขอ ตรงนี้ปึ๊บ อ่ะ ห้องนอนเราอาจจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ แค่ <laughs> ตรงนี้พอห้องนอนเหลือ 22,000 แล้วกำแพงอย่างแพงอะกำแพงก็แพงดิ นะแล้วก็เดี๋ยวหลังคาเรามาลุยกัน หลังคาแบบไหนดีทุกคน เอาแบบ นี้สีดำสีนี้แล้วกัน เนาะมาบ้านเรา เราก็จะมาลุยหน้าต่างกันเลยแล้วกันนะครับ หน้าต่างประตูกันดี ประตูยี่ห้ออะไรดี300 บาทนี่เลยครับ แล้วก็หน้าต่างเอาแบบ55นะฮะ เรามีงบที่เราต้องดูแลด้วยเฮ้ยแต่ผมอยากได้อย่างเงี้ย modern ดีกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนประตูก่อน เราสร้างบ้าน modern แบบ งบ 25,000 ได้ปะ เอาประตูจ๋า เดี๋ยวออกไม่ได้ประตูอะ อ๋อโอเคโอเคประตูออกแล้ว modern ก็จะมีอย่างเงี้ย modern อยู่นะกระจกแบบนี้ก็ modern นะจ๊ะ เฮ้ยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็หน้าต่างแบบนี้ครับเฮ้ยนี่ก็ modern โอ้สวยครับสวย สวยมากงั้นเอาหน้าต่าง2หน้าต่าง2แบบนี้ ตรงนี้ก็หน้าต่าง2นะครับ เดี๋ยวนะมันหมุนได้ปะโอเคเดี๋ยวหมุนกดอะไรหมุนอันนี้ ตรงนี้1ตรงนี้1ตรงนี้1นะครับห้องนอนนะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้โหแค่หน้าต่างก็ เงินหมดแล้วอะ <laughs> แล้วก็ประตูเข้าห้องนอนใช่ไหมครับประตูเข้าห้องนอนเราเป็นไม้ข้างในนี้ก็ได้เนาะ ห้องนอนเราพอไหมเนี่ย ตัวห้องนอนนะ ปึ๊บ แล้วห้องน้ำเราจะอยู่ไหนดีวะทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่ 20,000นะครับผมว่าต้องเพิ่มว่ะ มันยังอยู่ในงบอยู่นะครับ ห้องน้ำใหญ่เลยไปเลยล่ะ ห้องน้ำใหญ่เผื่อแบบวางอ่างจากุชงจากุชี่ อันนี้งั้นเดี๋ยวเรา คือหยิบออกเลยปะหยิบหน้าต่างออกมาไม่ได้เลยเหรอหน้าต่างคือสร้างแล้วสร้างเลยเหรอ งั้นไม่เป็นไร ก็เท่ดีครับ <laughs> ก็เท่ดีอันนี้คือห้องน้ำแล้วกันครับประตูโหยังแพงอ่ะ งั้นประตูห้องน้ำแบบไม่ต้อง มีประตูแล้วกันเดินเข้าไปได้เลย แปลกๆนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ห้องน้ำมาเป็น หน้าต่างแบบเล็กๆแล้วกันในคลิปนี้เรามาสร้างบ้านใน The Sims 1นะครับก็จะแปลกๆตานิดนึงแต่ผมขัดใจ ไอ้ตรงนี้มากเลยอะหน้าต่างเนี่ยเอาออกไม่ได้หรอคือมันขยับไม่ได้จริงๆด้วย นะครับงั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะดูหลังคานะครับโอ้มันปลดหลังคาให้แล้วเยี่ยม แล้วก็เราจะสร้างอุ้ยสีสันสดใสเหลือเกิน นี่ เฮ้ยเป็นบ้านไม้ๆ ก็ modern อยู่นะ อุ้ยอันนี้เป็นอิฐเหรอ โอ้นี่เป็นแบบเหมือนเป็นไม้ครับ ผมว่าอันนี้โอเคเนาะอันนี้ดีครับอันนี้ดี อันนี้ดีเลยแล้วก็ด้านใน ก็จะสไตล์แบบ โอ้อันนี้มันญี่ปุ่นนี่นา นี่ครับบ้านปกติเลยสีอย่างนี้เฮ้ยอันนี้ดีกว่านี้ดีกว่า ตีทับไป ส่วนห้องน้ำมีแบบกระเบื้องปะ หรือไม่ก็สีเดียวกันหมดเลยก็ได้ <laughs> ดูอย่างหรูอะห้องนอนเราเล็กมากเลย <laughs> มีอยู่ 20,000 เดี๋ยวถ้างั้นเพิ่มห้องก็ได้เพิ่มห้องก็ได้ ตอนแรกก็จะสร้างบ้านเล็กแต่ก็ไม่เล็กแล้วตอนเนี้ย ใหญ่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวนะไอ ไม้บ้านเราอันนี้เนาะยี่ห้อนี้ โอเค ลายนี้ดิยี่ห้ออะไร <laughs> ไกลตรงนี้มีกระจกเข้าไปเฉยเลยแต่ไม่เป็นไรครับเราก็ประตูให้มันแบบ ติดกันไปนะครับเฮ้ยงั้น จริงๆเหรอ มันไม่มีค้อนทุบ ใช่ไหมแล้วถ้าอยู่ในโหมดประตูหยิบประตูได้ปะ ไม่ได้งั้นไม่เป็นไรครับก็จะมีห้องใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็เพิ่มหน้าต่างเข้าไป บ้านหลังนี้จะแปลกๆหน่อยอันนี้ห้องน้ำเนาะห้องน้ำยังใหญ่อ่ะ อาจจะเป็นห้องแบบเฮ้ยอันนี้มันห้องน้ำเดี๋ยวผิดนี่อันนี้ หน้าต่างตรงนี้2บานโอเค สวยครับนี่บ้านเราก็จะเป็นแนวนี้ นะฮะ หน้าบ้านอยู่นี่นะครับมาเดี๋ยวเราตกแต่งภายนอกบ้านซิต้นไม้ครับ ต้นไม้นี่พุ่มไม้โอ้โหซิมหนึ่งก็มีพุ่มไม้เว้ย ซิมหนึ่งเขาเป็นไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรเป็นภาคแรกของทุกซิมนะ มันก็ต้องมีดีเดี๋ยววิ่งข้างหลังเดี๋ยวนะ ผมม้วนหน้าม้วนหลังก่อนสระว่ายน้ำเดี๋ยวสระว่ายน้ำอยู่ไหนครับนี่เลย ได้ปะ ได้ปะ เดี๋ยวต้องหมุนนะครับต้องหมุนเดี๋ยวผมจะหมุนยังไงเดี๋ยวต้องเอานี่ทำไมผมไม่เอากำแพงลงตั้งแต่แรกนี่สระว่ายน้ำจ้า สระว่ายน้ำจ้านี่เฮ้ยมันโผล่ไปนะเดี๋ยวต้องปูพื้น เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ได้ต้องเอาอีกใช่ไหมครับ ปึ๊บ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 มีสระว่ายน้ำแล้วทุกคนนี่วางได้ปะโอ้พอดีเป๊ะและอันนี้ที่หน้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะครับผมส่วนเดี๋ยวนะพื้นบ้านเรา เขียวไปเลย นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำปะห้องน้ำเอานี้แล้วกัน ส่วนนี้เป็นห้องเล่นหรือห้องนั่งอะไรก็แล้วแต่นะไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนห้องนอนเราก็ พื้นเดียวกับ ให้มันดูมีความแตกต่างแตกต่างหน่อยแล้วกันอันนี้ห้องนอนอย่างเล็กอะ <laughs> ทำไมทำห้องนอนเล็กจังวะ นี่ก็เป็นโซนหลังบ้านแล้วมีรั้วปะ รั้ว เดี๋ยวตีปิดไว้ ปิดรั้วไว้เผื่อปิกนิกกันหน้าบ้านได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้อะไร ปึ๊บ อันนี้มันหลังบ้านนี่ไม่ใช่หน้าบ้านปิกนิกหลังบ้านครับ เดี๋ยวน่าจะต้องมีประตูออกมาแล้ว หรือไม่ก็เข้าทางหลังนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราไม่อยากให้คนอื่นเข้ามานะครับ เราต้องการความส่วนตัวนะ แล้วก็เดี๋ยวนะต้นเท่าไหร่อุ้ยลืมมือสี่แล้วเหรอ ต้นแอปเปิล เดี๋ยว เราใช้เงินไปกับอะไรวะเนี่ยสระว่ายน้ำซะเยอะเหรอ เดี๋ยวขอต้นไม้วางๆ เรียงๆนิดนึงครับ ให้มีความสวยงาม ต้นสนนะครับ คริสต์มาสอะคริสต์มาส คริสต์มาส พอแล้ว พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเงินหมดนะครับ โอเค ต่อไปเราจะลุยกันเฟอร์นิเจอร์ มา ต่อไปเราจะลุยเฟอร์นิเจอร์กันแล้วทุกคน เราควรติดไฟก่อนไหมเอ้ย เดี๋ยวไฟเดี๋ยวนะ ภาคนี้ไฟมัน เหมือนไม่มีไฟบน อะไรนะ ผนัง เอ้ย ไฟบนแบบ ไฟติดข้างบนนะมันมีแต่ติดผนังกำแพงแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว สร้างเฟอร์นิเจอร์ก่อนแล้วกัน มาลุยก่อนเลย เอาห้องนอนก็ได้นะ ห้องนอนก่อนเลยครับ เพราะว่ามันจำเป็นมาก เดี๋ยวเราจะไม่มีที่ซุกหัวนอน เตียงเดี่ยวที่สบายที่สุด ยี่ห้อไหน ยี่ห้อนี้หรอ หุ้ยพลังงาน7ได้อยู่นะครับ อันเนี้ย7สบาย6 อันนี้เหมือนเตียง โรงพยาบาลเลยวะ แต่นี้ก็เดี๋ยวนะนอนได้ปะเนี่ย กี่ช่องอะ เฮ้ยมันได้อยู่ครับ แต่ว่านี่ได้อยู่ <laughs> โคตรแบบ ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร สู้ชีวิตจัดๆอะ เฮ้ยเนี่ยมันเป็นเซตเดียวกันเนี่ย เหมือนห้องนอนเด็กเลย เราก็ยังเป็นเด็กอยู่นะครับ เฮ้ยใช่หรอ แล้วก็จะตกแต่งนาฬิกาปลุกมาเผื่อตื่นไม่ทันตื่นนอนนี่ ห้องนอนก็คือนอนจริงๆอะฮะ ไม่มีอะไรเลย ห้องนอนก็คือห้องนอน นะ แล้วก็เดี๋ยวขอรูปตกแต่งนิดนึงแล้วกัน รูปอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็ตกแต่งไว้บนหัวนอนแบบนี้ครับ ห้องนอนก็คือเข้ามานอนปุ๊บเลย มาลุยห้องน้ำก่อนแล้วกันนะครับ จะวางอ่างได้ปะเท่าไหร่ 6,500 โอ้โหโคตรเปลืองเงิน นี่เท่าไหร่ 3,200 วิได้อยู่ หรือจะเอาแบบเล็กๆดี แต่นี้ก็ <laughs> โอ้โห ยังหรูอ่ะ เดี๋ยวนะ ควรวางมุมไหนดี เขาจะเปิดน้ำได้ไหมอะ มุมไหนดีครับ เอามุมนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเดินเข้ามาชักโครก 1,200 โหยังแพง บ้านเริ่มใหญ่แล้วแบบเฟอร์นิเจอร์เราแพงเกินมา เอาเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่านะครับ เราตามงบเรานะ เอาอันนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ 1,500 1,500 800 โอเค ได้อยู่ครับ เราก็จะเอา อ่างไว้ในนี้นะครับ อันนี้ ชักโครก 1,200 ก็ได้ โอเค แล้วก็ ห้องน้ำเราใหญ่เกิน อ่ะ แล้วก็นี่ครับ กระจกมีไหมกระจก กระจกอยู่นี่เนาะ โอเค เดี๋ยวขอดูตกแต่ง ผนังนะครับ หรือว่าอะไรมาเพิ่ม ในนี้ครับ เอาตู้เสื้อผ้าไว้ในห้องน้ำเลยดีไหม เพราะว่านี่ไง <laughs> เดี๋ยวนะมันใหญ่เกินไปแล้วมีตู้เสื้อผ้า ไม่นะงั้นเอาไว้หน้าห้องเหรอ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขยับได้งั้นเนี่ย แปลกๆแฮะ ตรงนี้คือวางได้ไหม ได้โอเคน่าจะได้น่าจะเปลี่ยนชุดได้อยู่มั้งครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่า ทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างในภาคนี้นะครับ โอเคแล้วก็ตกแต่งสวยงามมีที่ว่างวางกระถางต้นไม้ปะ ตรงนี้ถ้าวางตรงนี้ก็ต้องหันชักโครกไปฝั่งโน้นโอเคได้อยู่ครับสวย เฮ้ยผมยังคนคุยบินยังคงคอนเซ็ปต์สร้างบ้านสวย อยู่นะ สวยไหม <laughs> สวยแหละ โอ้โหเดี๋ยวทีวี 3,500 ขอทีวีถูกๆนี่ยี่ห้อนี้เลยถูกๆโอ้โห 3,500 หรอแต่ก็อยากมีนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีเงินซื้ออย่างอื่นนะฮะ ห้องรับแขกงั้นทีวีเอาเป็นทีวี <laughs> อันนี้อย่างคลาสสิกอะใช้นี้ก็ได้ครับคลาสสิกดีแล้วก็ อยู่บ้านคนเดียวนะแต่โซฟาก็โซฟา2อันได้เดี๋ยวขอดูยี่ห้อดีๆสักยี่ห้อหนึ่งอุ้ยอันนี้ ก็ดีนะแต่เผื่อแบบโหนี่800เลยเหรอก็ได้ พลังงานสะดวกสบายมันเยอะครับเผื่อ นะฮะมีเพื่อนบ้านมาเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้พวกไฟใช่ไหมเราต้องมีไฟตั้งนะครับใช้ไฟตั้งอย่างนี้แล้วก็ได้นะส่วนห้องนอนเรานี่เดี๋ยวต้องเป็นไฟติดผนังแบบนี้เนาะโอเคห้องน้ำด้วย ห้องน้ำมีที่ติดผนังอันนึงปะ ติดฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ยมีที่ติดไหมเพราะซิมเราต้องเดินมาเปิดเองนะฮะ จะเปิดถึงไหมตรงนี้ได้ปะติดหน้าต่างอีก เวรกรรมงั้นเดี๋ยว เราย้ายได้ปะ โอเคยังว่าย้ายรูปภาพได้นะครับ บิมก็จะเอาไฟติดผนังละอยู่ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็ห้องน้ำเรา คือมันกดได้ไหมแค่นั้นแหละสว่างอยู่มั้งแค่นี้แหละ <laughs> วิมุมนี้เดี๋ยวนะโต๊ะคอมเรา โต๊ะคอมวินี่800เลยเหรอ วิแต่มันโต๊ะดีมากครับ แล้วก็ขอแบบว่าเก้าอี้แบบ นุ่มๆนะไว้นั่งเล่นคอมกันครับ นี่ คอมพิวเตอร์โหอย่างแพง 6,500 เนี้ย นี่ 2,800 เหลือ 7,000 แล้วทุกคนดูงบด้วย คอมพิวเตอร์แบบรุ่นดึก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 ดำบรรนะจ๊ะ อันนี้ก็ได้คลาสสิกดีครับเมื่อก่อนบีก็มีเครื่องหนึ่งนะตอนเด็กๆนะ <laughs> สัญญาณการขโมยนี่ซิมหนึ่งครับนาฬิกาปลุกซิมจ้ะ ติดไว้ตรงนี้นะครับเผื่อโจรขโมยมาฉะนั้น เดี๋ยวนะ ตรงนี้กลายเป็นห้องครัวโดยปริยายเหรอแต่ผมไม่อยากให้มีห้องครัวอยู่ในนั้นนะอันนั้นอาจจะเป็นห้องแบบเล่นอะไรก็ได้อาจจะวางอะไรมั่วๆงั้นห้องครัวอยู่ในห้องน้ำแล้วกัน โซนนี้ นะครับโซนนี้เป็นห้องครัว แล้วกันนะจ๊ะ มาเริ่มที่เตาแก๊สเดี๋ยวนะงบเท่าไหร่เนี่ย อันนี้1,000ใช่ไหม save หน่อยแล้วกันครับเดี๋ยวเงินหมด ตู้เย็นก็ สีขาวแล้วกัน แล้วเราก็ต้องมีเคาน์เตอร์ด้วยนะเพื่อนๆ เคาน์เตอร์ใช้แบบนี่เดี๋ยวต้องเริ่ม save งบแล้ว เดี๋ยวจะไม่มีแต่งอย่างอื่นนะฮะ อันนี้เคาน์เตอร์มันไม่ติดกันแบบซิมภาคใหม่ๆเนาะใช่ปะ ฉะนั้น แต่มันควรมีเดี๋ยววางของเล่นไว้ก็ได้ วางอะไรไว้ก็ได้นี่อันนี้ก็จะมี นะครับเคาน์เตอร์เนี่ยไมโครเวฟเหรอ ไมโครเวฟ กาแฟจำเป็นไหม ภาคนี้ ก็ช่วยได้เนาะเครื่องทำกาแฟที่450อุ้ยดูงบ มีเครื่องปั่นไม่เอาละกัน เครื่องบดกาแฟ เอาด้วยก็ได้ แต่ว่าเราไม่มีที่ล้างจานเดี๋ยวเครื่องล้างจานมีใช่ไหมนี่อันนี้เครื่องอัดขยะนะครับนี่เครื่องล้างจานโอเคได้วางนี่เลย งั้นย้ายอันนี้ไว้นี่นะครับ แต่นี้ก็อยากได้อ่ะเฮ้ยเหลือ 2,500 เดี๋ยวนะถังขยะทิ้งข้างนอกบ้านได้ปะ เดี๋ยว ทางหน้าบ้านอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่นี่ถูกแล้ว ขยับมาได้ปะไม่ได้ต้องใช้ move object โอ้ไม่เป็นไรครับได้อยู่ในเดินออกมาทิ้งขยะหน้าบ้านนะครับ ทีนี้เราก็มีโซนห้องครัวแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวนะเหลือ 2,000 ภาคนี้มีกีตาร์มีกีตาร์ครับเราจะได้แบบ การละเล่นต่างๆนะครับงบเราจำกัดด้วยนะฮะนี่ กีตาร์อย่างหนึ่งเลยแล้วก็เดี๋ยววาดรูปด้านนอกนะฮะ แล้วก็เฮ้ยชั้นหนังสือลืมไปได้ไงเหลือเท่าไหร่อุ้ยเงินจะหมด250หรอชั้นนี้ อ่ะ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ภาคนี้มีตู้ปลาด้วยนะเดี๋ยวนะอันอื่นเราอันนี้800อ่ะ บาร์นี้เปียโนซื้อบ่ได้แล้วเด้อ ถังขยะ แต่เราต้องทิ้งข้างนอกอยู่แล้วไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวขอดูของตกแต่งอย่างอื่นอีกนะครับ เฮ้ยแต่นั้นมันเลี้ยง น้องคนนี้ได้นี่ แต่คือมันหยิบตรงนั้นได้ปะ เลี้ยงปลาตู้เดียวปะโอเคนี่เลี้ยงปลาตรงนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวสภาพแวดล้อมในบ้าน นะครับติดรูปหน่อยเนาะ เฮ้ยนี่รูปน่ารักรูปน่ารัก เฮ้ยเหลือเงินเท่าไหร่เนี่ย มันเริ่มแพงแล้ว กระถางต้นไม้เท่าไหร่170อ่ะเดี๋ยวแต่งไว้ตรงนี้หน่อยแล้วก็นั่งกินข้าวตรงนี้ไหม มีโต๊ะที่แบบกินข้าวได้เลยไหม แต่โต๊ะกินข้าวมันใหญ่มากอ่ะ ไม่มีโต๊ะสำหรับคนเดียวๆหรอไอ้มันวางของ งั้นเอาโทรศัพท์บ้านไว้ในห้องนี้แล้วกันห้องนี้อาจจะเป็นห้องที่มาเล่นอะไรต่างๆนะครับกีตาร์มุมนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นโซฟานั่งเล่นก็ได้ในห้องนี้เนาะ เป็นห้องเล่นซะมากกว่านะครับวิ ตุ๊กตาวูดู ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวงบไว้ก่อนยังไม่ใช้แล้วกัน เฮ้ยมีตะเกียงด้วยเฮ้ยยังดีกว่ายังดีกว่า ยังดีกว่า เดี๋ยวนะเงินเหลืออะไรเนี่ยแป้นบาสผมซื้อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะประตูเดี๋ยวนะผมจะทำประตูออกไปข้างนอกอะประตูเท่าไหร่ ประตูเท่าไหร่100 บาทออกทางไหนดีเนี่ย ผมว่าต้อง <laughs> เสียสละ งั้นโทรศัพท์เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนต้องมีประตูออกครับ เดี๋ยวนะหน้าต่างบังอยู่อ่ะ งั้นบีมขยับอันนี้แล้วก็ประตูออกไปหลังบ้านครับ โอเคออกได้ไหม ติดอะไรอ่ะ นี่ตรงนี้โอเคเหลือ500นะครับ เหลือ500เราซื้ออะไรอีกได้บ้างนะของตกแต่งนี่ตกแต่ง นาฬิกานี้ไว้ตรงไหนได้ตรงนี้นะครับส่วนมือถือย้ายตรงไหนดีนะ มือถืออะไรโทรศัพท์บ้าน งั้นโทรศัพท์บ้านย้ายมาอยู่ตรงคอมได้ปะได้นะครับ งั้นอันนี้ก็อยู่ตรงนี้ไป เอากีตาร์หยิบมาหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ มีอะไรวางอีกไหม เดี๋ยวนะมันวางได้ไหมไอ้อันนี้มันคือที่เลี้ยงหนูเหรอหนูตะเภาวางไม่ได้อีก เฮ้ยมีอะไรวางข้างบนนั้นอุ้ยเงินหมด เงินหมด เฮ้ยวิทยุ มาเต้นกันในห้องนี้ได้เฮ้ยนี่คือ อะไรอะคาสิโน โอ้โหแพงเกินไป ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว อุ้ยซื้อวูดูได้อยู่แต่กินก็ซื้อไม่ได้แล้ว เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเฮ้ยลืมไฟลืมไฟลืมไฟห้องนี้ไปได้ไงเนี่ยไม่มีไฟอ่ะ ติดไฟเลยนะฮะห้องนี้สว่างเกินสว่างไหมเนี่ย ต้องมีไฟสักหน่อยไหมแต่ผมว่าน่าจะสว่างอยู่เหลือ200นะครับ ดีมจะหางั้นเอาถังขยะก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยว เงินเราจะไม่หมดนะครับเราต้องใช้ให้หมดนะฮะ อันนี้เรามีเครื่องปั่นแล้วเรียบร้อยงั้น มีอะไรที่เราเพิ่ม เงินได้นะครับซื้ออัปเกรดให้มันแบบของดีๆไปเลย ระบบน้ำระบบอะไรเครื่องล้างจานมีแล้วโอเคโต๊ะต่างๆเก้าอี้ โซฟาโซฟาแพงกว่านี้ไหมมีแพงกว่านี้ปะล่ะ เราจะได้อัพราคา ไม่ได้แล้วโอเคครับเงินก็จะเหลืออยู่100นะครับงั้นเรามาติดพวกนี่ฮะ กรอบรูปนะฮะติดพวก ของตกแต่ง นะฮะให้หมดนะครับผม กระถางต้นไม้นะเหลือ60บาทแล้ว เหลือ60บาทแล้วกระถางอันนี้ติดกับกำแพงเหรอ หรือวางต้องวางวะอันนี้ต้องวางนะครับกระถางวางพื้นไม่ได้ใช่ไหมนี่อันนี้ของตกแต่ง อุ้ยอันละ1บาทเหรออ๋อ12อ่ะผมวางไว้เลย ผมวางไว้เลยปึ๊บแล้วก็ หมดยังอ่ะ5บาทปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะเคหมดแล้วฮะโอเคโอเคเหลือ7บาทเสร็จสิ้นแล้วครับผม โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับและนี่คือ บ้านในงบ 25,500 นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ตรงนี้แปลกๆว่ะขยับมาได้ปะ <laughs> อันนี้คือแต่งแบบ สไตล์อะไรก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเรามารีวิวบ้านกันดีกว่าทุกคน เดินเข้ามาปุ๊บเจอห้องรับแขกเลย เจอห้องรับแขก นะฮะแล้วก็ห้องนอนเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับห้องน้ำยังใหญ่ <laughs> แต่เฟอร์นิเจอร์เราก็จัดเต็มอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่มีกีตาร์ให้เล่นด้วย น้องเอาเล่นได้ปะ เล่นได้ครับเล่นได้แต่ว่า skill เรายังไม่มี skill ยังไม่มีมาก แล้วถ้าเกิดฟังเพลงได้เลยปะ เพลงอะไรอะ เปลี่ยนเป็นเพลงคันทรีอุ้ยเล่นน้ำเหรอ ป่าปะดาปะปูป่าปะดาปะปูเล่นน้ำกระโดดโชว์ดิ อ้าวกระโดดดิ อุ้ยเพลง คันทรีโอ้ นี่ตู้เสื้อผ้าใช้ได้ไหมเดี๋ยวลองดูกันครับว่าใช้ได้เปล่าได้นะครับผมตู้นี้แปรงฟันได้นะจ๊ะ ตู้นี้เหมือนมันไปอยู่ในซิม2เนาะตู้แปรงฟันเนี่ยคล้ายๆกันเลย เฮ้ยปวดอึพอดีเลยอะแต่ไฟมันสว่างอยู่แล้วครับ ตอนเช้าตอนกลางวันเนี่ยแต่มันจะมืดตอนกลางคืนเนาะเราต้องมาเปิด นี่แล้วก็มีกาแฟทำเอสเปรสโซ่ได้นะฮะ นี่เดี๋ยวนะมีหนังสือพิมพ์มาหน้าบ้านอะ มีอยู่เล่มหนึ่ง เดี๋ยวดูซิว่ามีงานอะไรน่าสนใจบ้าง อ๋อเป็นตำแหน่งเดียวในวันนี้นะครับเฮ้ย อะไรอะเทคนิคการแพทย์เหรอน่าสนใจนะแต่ไม่ทำอะ โอ้เรายังไม่ทำแต่ถ้าเกิดหางานทำในคอมก็จะมีหลายงานปะ อันนี้จะมีแฮกเกอร์ว้าวแฮกเกอร์ทุกคน แล้วก็นักอาชีพนักดนตรีสถานีรถไฟใต้ดิน เฮ้ยนี่ก็น่าสนใจครับ อันนี้นักการเมืองนะฮะหาเสียงเลือกตั้งโอ้ยมี3งานต่อวันก็ไม่มีอาหารไว้ตุนในตู้เย็นออกไปหาเงินมาซะและตู้เย็นของคุณจะเต็มขึ้นมาเองอย่างน่ามหัศจรรย์แล้วชาวซิมของคุณก็จะได้กินเต็มอิ่ม ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะกับบ้าน นะครับใน The Sims ภาค1นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะมีคลิปThe Sims ภาคนี้ออกมาหรือเปล่าเนาะก็ไม่รู้สินะ โอเค ไปนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปที่บีมเล่น The Sims ทุกภาคเลยนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ